ต้นฉบับคลิปจากช่อง ZacDoor
ดูตัวเองสิ ทำไมแกไม่อยู่ต่อล่ะ
นายต้องการตัวอย่างไม่ใช่หรอ ข้าเลยเอาตัวอย่างมาให้นายไง
เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมประตูมิติถึงไม่ยอมปิด
ใครอยู่ที่นี่ แน่จริงออกมา นี่ล้อเล่นกันหรือไง เลิกหลบหลบซ่อนซ่อนๆสักทีและสู้กับข้า ควันสีเขียวอะไรกัน
เจ้าประเมินพลังของข้าต่ำเกินไป
ทำไมข้าถึงควบคุมประตูไม่ได้
ดูเหมือนว่าแผนของเจ้าจะล้มเหลวนะ เจ้าสัญญากับฉันว่าจะคุมประตูไว้ไม่ใช่เหรอ
ข้าสัญญาแล้ว แต่มีคนหยุดข้าเอาไว้ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอาวุธใหม่ของพันธมิตร มันเคลื่อนที่เร็วกว่าข้า
เร็วกว่าเจ้างั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอเนี่ย
ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ช่วย support คุณยายของผม พวกคุณคือ community ที่ดีที่สุดเลย